สวัสดีครับนักเรียนทุกคน วันนี้ก็มาพบกับครูต้นอีกเช่นเคยนะครับ เราก็จะมาเรียนเรื่องเศษส่วนนะครับ เหมือนเช่นเคยนะครับ ก่อนที่เราจะเรียนเราก็มาเล่นเกมถอดรหัสนะครับอ่าก็จะมีเวลาให้นักเรียนเล่นทั้งหมดสิบวินะครับ ไปเริ่มกันเลยครับที่ภาพแรกสามพยางค์ครับสิบวิเริ่มหมดเวลาครับ ข้อแรกเฉลยก็คือ ท่อไอเสียนะครับโดยรูปแรกจะเป็นรูปท่อนะครับรูปที่สองคนกำลังไอนะครับ รูปที่สามนะครับ รถกำลังเสียนะครับ รวมกันกลายเป็น ท่อไอเสียครับ ภาพต่อไปนะครับเริ่มกันเลยครับมีทั้งหมดอยู่สี่พยางค์นะครับสิบวิเริ่มหมดเวลาครับคำตอบที่ถูกต้องก็คือ ข้าวหอมมะลินะครับรูปแรกเป็นรูปข้าวรูปที่สองเป็นการหอมนะครับ รูปที่สามเป็นดอกมะลินะครับรวมกันกลายเป็นข้าวหอมมะลิครับ มาถึงข้อสุดท้ายครับ ข้อสุดท้าย จะเป็นรูปอะไรนั้น ไป ไขปริศนากันเลย สี่พยางค์ครับสิบวิเริ่มหมดเวลาครับ คำตอบก็คือ อ่ะไปก่อนดีกว่ารูปแรกเป็นรูปบัตรนะครับรูปที่สองเป็นรูปเส้นประนะครับ รูปที่สามเป็นรูปชานะเห็นที่เห็นเนี่ยจะเป็นชาเขียว นะครับรูปที่สี่เป็นรูปชนนะครับรถกำลังชนกันอยู่นะครับ อ่าเมื่อตัดคำแล้วรวมกันให้ได้สี่พยางค์นั่นคือ บัตรบัตรประชาชนนะครับนะขอโทษทีนะครับคำตอบก็คือบัตรประชาชนครับ เข้ามาสู่ เกมคิดไวครับเหมือนคิดเลขเร็วนั่นแหละครับนะ ให้เวลาทั้งหมดสามนาที กับข้อทั้งหมดสามข้อนะครับ ในกิจกรรมนี้ก็อยากให้นักเรียนหยุดเวลาเองนะครับนะ หยุดเวลาทั้งหมดสามนาทีนะครับเมื่อโจทย์เริ่มนะครับ โจทย์ทั้งหมดสามข้อครับ สามนาทีเริ่มให้หยุดเวลาตรงนี้เลยนะครับ อ่าเมื่อครบสามนาทีแล้วนะครับครูก็จะเฉลยครับข้อแรกนะครับ ก็ ทำตัวหารก่อนนะครับ ร้อยหารห้าได้ยี่สิบนะครับ เก้าสิบลบยี่สิบเหลือเจ็ดสิบครับ <coughs> ข้อต่อไปครับ อ่า ตัวตั้งเหมือนเดิมนะครับเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนครับ ก็จะได้ยี่สิบเอ็ดคูณกับสิบสองส่วนเจ็ดนะครับ ตัดตัดตัดกันแล้วคูณกันแล้วจะได้หกครับ และข้อสุดท้ายตอบ ห้าสิบเอ็ดจุด ห้า อ่าโทษทีครับ ห้าสิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า ครับ ต่อไปครับเป็นการ บวกลบเศษส่วนของป หก นะครับ เริ่มกันเลยตัวอย่าง เศษสี่ส่วนหกลบเศษห้าส่วนแปดนะครับ วิธีการทำขั้นตอนแรกก็ลอกโจทย์ครับ แล้วก็เขียนเท่ากับ จากนั้นเป็นการลบเศษส่วนนะครับยังไม่สามารถลบกันได้ เงื่อนไขก็คือ ต้องทำส่วนให้เท่ากันครับ ตัวส่วนตัวนี้นะครับ หกและแปดเนี่ย เราต้องทำส่วนให้มันเท่ากันครับ โดยวิธีโดยโดยวิธีการใช้ก็คือ หาคอรนอครับไปหาคอรนอของหกและแปด นะ เมื่อหาคอรนอได้นะครับในข้อนี้ก็คือคอรนอของหกและแปดคือยี่สิบสี่ครับ เปลี่ยนตัวส่วนนะครับให้เป็นยี่สิบสี่โดยวิธีการคูณอย่างนี้ครับ อ่า หกคูณสี่ได้ยี่สิบสี่ครับแปดคูณสามได้ยี่สิบสี่ครับ จากนั้น คูณสี่ก็ต้องคูณสี่ทั้งเศษและส่วนนะครับคูณสามก็ต้องคูณสามทั้งเศษและส่วนครับ เพื่อเพื่อความเท่ากันของเศษส่วนนะครับ ก็นำเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนเลยครับสี่ สี่ สิบหก หก สี่ ยี่สิบสี่ครับ ลบกับห้า สาม สิบห้า แปด สาม ยี่สิบสี่ครับ เมื่อตัวส่วนเท่ากันนะครับนำเศษมาลบกันได้เลยครับ สิบหกลบสิบห้าหรืออ่า ส่วนยี่สิบสี่ครับก็จะเหลือเศษหนึ่งส่วนยี่สิบสี่ครับตอบ เศษหนึ่งส่วนยี่สิบสี่ครับเป็นไงกันบ้างครับ เข้าใจกันบ้างไหมเอ่ย ต่อไปนะครับเป็นการบวกลบจำนวนคละนะครับ ซึ่งการบวกลบจำนวนคละเนี่ยนะครับ ก็จะเพิ่มมาหนึ่งขั้นตอน จากตัวอย่างที่แล้วนะครับ มาลองทำกันเลยครับ ตัวอย่างนะครับ สอง เศษเจ็ดส่วนสิบสอง ลบกับหนึ่งเศษห้าส่วนสิบแปดครับ วิธีทำขั้นตอนแรกก็ลอกโจทย์มาเลยครับ นะ จากนั้นนะครับ เปลี่ยน จำนวนคละนะครับ ให้กลายเป็นเศษส่วนเกินนะครับ โดยวิธี นำตัวส่วน มาคูณจำนวนนับแล้วก็บวกด้วยเศษ นะครับ เช่น สิบสองคูณสองเป็นยี่สิบสี่ นะครับบวกเจ็ดเท่ากับสามสิบเอ็ดอย่างนี้นะครับอ่า อย่างนี้นะครับ แล้วก็นำตัวส่วน สิบแปดคูณหนึ่งเป็น สิบแปด นะครับ สิบแปดบวกห้าเท่ากับ ยี่สิบสาม ครับ จากนั้นก็จะเป็นรูปเศษส่วนเหมือนตัวอย่างเมื่อกี้แล้วนะครับ นักเรียนก็พิจารณาตัวส่วนครับ จะทำยังไงทำให้ส่วนมันเท่ากันนะครับ ส่วนของตัวตั้งและส่วนของตัวลบก็คือ สิบสอง และ สิบแปด นะครับ ให้นักเรียนนำ สิบสอง และ สิบแปด ไปหาคอรนอครับ อย่างตัวอย่างนี้นะครับ คอรนอของ สิบสอง และ สิบแปด นะครับ ก็ตั้งนะครับ สิบสอง และ สิบแปด ตั้งใช้ไม่หกหาร หก สอง สิบสอง หก สาม สิบแปด นะครับ แล้วก็นำตัวทั้งหมดเนี้ยนะครับ หก คูณ สอง คูณ สาม นะครับ เท่ากับ สามสิบหก เมื่อนักเรียนรู้แล้วนะครับว่าจะต้องทำส่วนทั้งสองตัวนี้ให้เท่ากับ สามสิบหก นะครับ เราก็มาทำทั้งสองตัวนี้ให้เท่ากับ สามสิบหก โดยวิธีการ คูณนั่นเองนะครับ อ่า สิบสอง จะคูณอะไรเท่ากับ สามสิบหก ครับ สิบสอง คูณ สาม นั่นเองนะครับ ก็นำมาคูณ สาม ทั้งเศษและส่วน นะครับ สิบแปด คูณอะไรได้ สามสิบหก ครับ สิบแปด คูณ สอง นะครับ ก็นำสองมาคูณทั้งเศษและส่วน ก็จะกลายเป็นอย่างนี้ครับ สิบสอง คูณ สาม เท่ากับ สามสิบหก นะครับ อ่า สิบแปด คูณ สอง เท่ากับ สามสิบหก นะครับ นะ จากนั้นก็ให้นักเรียนนำตัวเศษคูณเศษครับ ส่วนคูณส่วนครับ คูณกันได้เลย นะครับ ก็จะได้ สามสิบเอ็ด คูณ สาม เท่ากับ เก้าสิบสาม สิบสอง คูณ สาม เท่ากับ สามสิบหก ยี่สิบสาม คูณ สอง เท่ากับ สี่สิบหก นะครับ สิบแปด คูณ สอง เท่ากับ สามสิบหก นะครับ เมื่อส่วนเท่ากันแล้วนะครับ นักเรียนก็นำตัวเศษมาลบกันได้เลย นะครับ ก็นำ เก้าสิบสาม ลบกับ สี่สิบหก ได้เลยนะครับ ก็จะเหลือ สี่สิบเจ็ด ส่วน สามสิบหก นะครับ ทีนี้ เราต้องตอบให้อยู่ในรูปอย่างง่ายนะครับ เราก็ ตอนนี้มันยังเป็นเศษส่วนเกินอยู่ นะครับ เราก็ทำเป็นจำนวนคละนะครับ ก็จะได้ หนึ่ง เศษ สิบเอ็ด ส่วน สามสิบหก ครับ ตอบ หนึ่ง เศษ สิบเอ็ด หนึ่ง โทษทีครับ หนึ่ง เศษ สิบเอ็ด ส่วน สามสิบหก ครับ มอบหมายงานท้ายบทนะครับ ให้นักเรียนนะครับทำแบบฝึกหัดหน้า ห้าสิบแปด และหน้า หกสิบ นะครับ ทั้งหมด สอง หน้านะครับ ทำตามตัวอย่างนี้นะครับ วันนี้ครูต้นขอลาไปก่อน สวัสดีครับ